อันนี้เป็นนักบอลเขาเตรียมเองครับ
ต่างชาติครับบางคนก็จะมี request
คือของยานิกโบลี่ครับ
ของยานิกโบลี่
สวัสดีทุกคนฮะขอต้อนรับเข้าสู่สนามต่อไปไทยแลนด์ครับ EP ที่ 4 แล้วนะฮะนี่ผมกลับมาเชียงใหม่ครับเป็นจังหวัดแรกที่มานะฮะวันนี้ก็จะมีไปดูเกมฟุตบอลไทยลีกครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะจะเล่นในตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวหาอะไรทานก่อนนะฮะซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ เพื่อนของผมเองนะฮะคุณสกีครับ
ครับวันนี้เรามาร้านเฮือนม่วนใจนะฮะนี่ครับเป็นร้านที่ดังมากของอาหารเหนือแล้วก็เป็นดีกรีถึงเชฟกระทะเหล็กเลยนะครับผม ม่วนแปลว่าสนุกนะครับใจก็แปลว่าใจนะครับ
สนุก เฮือนนี่แปลว่าบ้านไหม
เฮือนแปลว่าบ้านนะบ้านสนุกใจไอ้แปลแล้วดูทำไมนะ
คุณสกีนี่เขาเป็นยูทูบเบอร์มาตั้งแต่สมัย 10 ปีที่แล้ว
นี้พวกเรา ผมกับต่อนะฮะ มาอยู่กันที่ ลูบดิสบรี
รับชมรายการ
แต่ยังไงฝากช่อง Next Stadium เลยนะครับ
เอาในของผมครับโอเคแล้วสกีนี่ก็คือคนเหนือคนเชียงใหม่เลยนะฮะ
ใช่ครับเมนูแนะนำวันนี้ก็คือผักกาดจอนะฮะ
ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเมนูแนะนำของสกีหมดนะฮะ <laughs> จอประกาศโอเคนี่ไส้อั่วนะฮะของผมนะฮะอันนี้ลาบปลาคั่วนะฮะ
ครับ เอ้ยอันนี้คือแกงอ่อมหมู
อ่อมอ่ะอ่อม
แกงอ่อม
อันนี้เมนูที่ผม request นะฮะ
ไส้อั่วฮะ
เนื้อแน่นมากฮะของร้านนี้ฮะ
อร่อยมากเพื่อนๆ
โอ้โหปลอมจะดูออกนะฮะ โอเคครับตอนนี้แยกกับสกีแล้วนะครับผมเดินทางมาอยู่ที่สนามกีฬาสมโภช700 ปีเชียงใหม่ครับสนามเหย้าของเชียงใหม่ยูไนเต็ดฮะมีเกมฟุตบอลไทยลีกครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งตอนนี้ผมอยู่หน้าสนามแล้วก็อยู่กับพี่เก้นครับพี่เก้นเป็น เจ้าหน้าที่ขัองเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะ
สวัสดีคร บ สวัสดี
เดี๋ยวพี่เก้นวันนี้จะมาพา ทัวร์ข้างในได้ใช่ไหมพี่
จัดไปครับวันนี้จะได้ติดตามแบบ เป็นเขาเรียกว่าสุด Exclusive เลยละกันก่อนแมตช์ใหญ่วันนี้
Exclusive ครับ ห้องแต่งตัวของ
ห้องแต่งตัวทีมเหย้าครับ
แล้วปกติโซนของนักเตะนี่เราเป็นคนเลือกหรือว่า
เราให้นักฟุตบอลเลือกกันเองครับบางคนเนี่ยด้วยความที่พื้นที่ในสนามที่ตำแหน่งที่เขาต้องเล่นร่วมกัน
อ๋อครับ
บางทีก็ถ้านั่งได้นั่งใกล้กันได้คุยโค้ชได้พูดแท็กติกพูดอะไรไปเนี่ย
ครับ
การสื่อสารหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
อืม
อย่างอาจจะเป็น part แนวรุกแนวรับหรือว่ามิดฟิลด์ที่ต้องเล่นคู่กันอะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับ ครับ ไอ้สองตัวเนี้ยหมายถึงว่าครึ่งแรกครึ่งหนึ่งตัวหนึ่งครึ่งหลังอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้องครับใช่เลยคือเพื่อให้นักฟุตบอลรู้สึกว่า ในการลงไปทำหน้าที่ของเขาเนี่ยให้เขารู้สึกสบายที่สุด
ครับแล้วนักบอลที่สามารถเอาเสื้อตรงนี้ไปสามารถไปแจกได้ไหมหรือว่า
ได้ครับไงแต่ว่าของเราเนี่ยก็จะมีโควต้าอยู่ว่าโอเค
ครับ
นักฟุตบอลจะมีโควต้าอยู่ เลกละกี่ชุดกี่ชุดอะไรแบบนี้ไป
อันนี้เป็นนักบอลเขาเตรียมเองเหรอครับ
ต่างชาติครับบางคนก็จะมี request
คือของยานิกโบลี่อะ
ของยานิกโพลี่
แล้วเขาซื้อมาเองมาหรือว่า
ทีมงานเราเตรียมให้ผมว่าเสน่ห์ของการทำหน้าที่ในห้องเนี้ยคนที่ดูแลหลักจะเรียกว่า
สโม
kit man
ครับ
แทบจะเป็นอีกตำแหน่งที่ต้องรู้ใจนักฟุตบอลแล้วก็เข้าถึงนักฟุตบอลได้มากกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำต้องกินอะไรผ้าแบบไหนถุงเท้าก็เหมือนกันครับต้องต่อสังเกตเลย
อ๋อนี่เขาตัดเลยฮะ
อะไรแบบนี้ เอี่ยมเอี่ยมเลย
มีนักเตะใหม่นะครับสัญญายืมใช่ไหมครับ
ยืมตัวครับสัญญายืมตัว
นี่เป็นห้อง VIP
นี่คือห้อง VVIP ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้ต้อนรับแขก VVIP ทั้งฝั่งทีมเหย้า แล้วก็ทีมเยือนครับ
ครับ
ก็จะแบ่งห้องกันชัดเจนเลย การตกแต่งภายในก็ถือว่าใหม่เลยเพราะว่า ทางสนามเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่มา
ครับปีที่แล้วนี่เอง
<laughs> สามารถจัดทุกรายการ ในการดูแลของ AFC ได้เลยครับ
สิ่งที่ดีมากคือพอจากห้องตรงนี้เราสามารถเดินตรงต่อไปที่สนามได้เลย
ถูกต้องเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
ทางนี้พี่ เดี๋ยวอันนี้มุกไหม
ไม่มุกไม่มุก โผล่ขึ้นมาก็
เนี่ยสวยมาก
เป็นทางเลย แล้วยิ่งถ้ามองจากฝั่งนู้นครับ มองขึ้นมาปุ๊บจะเจอดอยสุเทพเป็น background ตอนนี้ความจุจะอยู่ที่ 17,909 คน
ห้องแถลงข่าว
ครับ ห้องนี้สำหรับผมเองผมมองว่ามันเป็นห้องที่น่าสนใจประเด็นต่างๆหลังเกมเนี่ยบางทีเนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเขามองว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
ก็เป็นจังหวะที่ต้องมาถกกัน นั่นแหละนี่แหละคือเสน่ห์ของกีฬาของสื่อกีฬา
ฮัลโหลฮัลโหล เจ๋งว่ะ ตอนนี้5 โมงครับบรรยากาศหน้าสนามนี่ค่อนข้างคึกคักมากนะครับมีแฟนบอลมารอต่อคิว ซื้อบัตรกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหทุกคนแถวยาวมาก ตอนนี้ก่อนเตะ1ชั่วโมงครับฝนตกลงมานะฮะ แต่ว่าแถวก็ยังมีคนต่ออยู่นะฮะ ต้องนับถือใจเขาจริงๆ ในแก๊งด้วยนะพี่
ได้ครับผม
พอดีมาแก๊งอะไรครับ
เรียนเชียงใหม่ครับ
เรียนเชียงใหม่
เรียนเชียงใหม่ยูไนเต็ด
สวัสดีครับพี่
ครับ
เดี๋ยวขอเชียร์ด้วยครับ เริ่มเกมยังไม่ถึง30วิเลยครับเชียงใหม่ยิงชนเสาครับได้ลุ้นก่อน แก๊งนี้เชียร์กันดุเดือดมาก จบ 45 นาทีแรกครับยังไม่มีสกอร์นะครับบุรีรัมย์กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็จริงๆบุรีรัมย์มีโอกาสมากกว่าครองเกมมากกว่าแต่ว่าก็ยังทำประตูไม่ได้นะครับเชียงใหม่เองก็มีโอกาสตอบโต้กลับมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับเสมออยู่ 0-0 ครับครึ่งแรก จะบอกว่าครึ่งหลังตอนนี้เริ่มแล้วนะครับแล้วก็อากาศเย็นมากๆครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่ง อากาศตอนนี้อยู่ที่ 22 องศาครับแล้วก็ ลมนี่ค่อนข้างเย็นมากๆดราม่ามากครับนาทีที่ 55 ครับจากเมื่อกี้ที่เชียงใหม่เกือบจะได้ประตูตีเสมอสุดท้ายครับโดนสวนกลับแล้วก็สุภชัยใจเด็ดครับยิงนำให้บุรีรัมย์นำไป 2-0 แล้วครับผม ที่ 60 ครับโอ้โห 3-0 แล้วครับ ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยครับวันนี้จุใจเลยครับ5ประตูแต่ว่าเป็นฝั่งทีมเยือนบุรีรัมย์ครับที่ทำไปได้ถึง4ประตูครับเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดวันนี้ไปด้วยสกอร์4-1ครับก็ถือเป็นงานหนักครับของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับที่ ในการดิ้นรนหนีตกชั้นในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นี้นะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยครับให้เชียงใหม่ เก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของ สนามต่อไปไทยแลนด์ใน EP นี้ครับ ส่วนครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้ครับ กับสนามต่อไปไทยแลนด์กับผมต่อ ณ ระนองครับ